สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะวันนี้นะฮะเราพามาชม 4 Wheel ที่เรามีกี่คันมีรุ่นอะไรบ้างมาชมกันนะฮะสำหรับนะฮะรถเราก็จะมีอยู่ 4 Wheel จะมีเหลืออยู่ประมาณ6คันนะฮะ6คันด้านหน้านี่มีอยู่5คันนะฮะแล้วก็ด้านในอีก1คันมาชมตั้งแต่คันแรกเลยนะฮะคันนี้นะคันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อวานช่วงเช้านะครับนะฮะผมไปขับเองเลยอยู่ที่ตัวหนองคายนะฮะคันนี้เป็น D-Max นะฮะ D-Max ปี 2005-2006 นี่แหละนะครับเป็นเครื่องยนต์ common rail นะฮะเครื่องดีมากไม่เคยแกะฝากระโปรงเครื่องไม่เคยรื้อทำนะฮะคันนี้เป็น 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อเครื่องยนต์ 3.0 LS นะครับนี่ครับมาดูทางด้านข้างด้านข้างก็จะมีล้อยางที่พร้อมลุยแล้วนะครับผมนะฮะคันนี้สีสันสวยมากนะฮะเดี๋ยวมาชมความละเอียดอีกทีนึงนะฮะในเรื่องของภายในช่วงล่างนะครับคันนี้ก็คือเป็น 4 wheel นะฮะแต่จะเป็น 4 wheel เกียร์ธรรมดาแล้วก็เป็นปุ่มกดนะฮะไม่ใช่คันเกียร์นะฮะพวกนี้ก็จะเป็น manual อยู่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ผสม manual นะฮะถ้าเป็นพวก เหมือนอย่างฟอร์ดนะฮะจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์ล้วนๆนะครับผมแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้นะครับนะคันนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ราคาอยู่ที่ 169,000 นะฮะไปเปลี่ยนของเหลวเองมารับเองนะฮะมาลองขับได้เลยมาลอง 4 wheel ได้เลยนะฮะมาดูคันถัดมานะฮะคันนี้เป็น ไทเกอร์นะฮะโตโยต้าไทเกอร์ D4D นะฮะเป็นตัว sport cruiser 4 ประตูคันนี้เป็น 4 ประตูคันนั้นจะเป็น cab นะฮะ คันนี้เป็น 4 ประตู 4 เครื่องยนต์ 2005 นะครับเกียร์ธรรมดา 4 wheel นะฮะตัวนี้มีฝาครอบเครื่องแล้วนะครับมีฝาครอบเครื่องแล้วรถเดิมนะฮะนั่นก็เดิมนี่ก็เดิมนะฮะคานหน้าเดิมห้องเครื่องเดิมรถสวยๆแบบนี้นะครับคันนี้จดทะเบียนปี 47 เครื่องยนต์ 2005 4 wheel ใช้งานปกติเพลาขับไม่ดังนะฮะ คันนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 239,000 บาทนะฮะ 239,000 คันนี้เป็น 4 ประตูนะครับผมมาคันถัดมานะฮะ คันนี้เป็น 4 ประตูเช่นกันนะฮะแต่เป็น Vigo นะฮะ Toyota Hilux Vigo 4 wheel 2เครื่องยนต์จะเป็น 2.5 4 wheel นะฮะเกียร์ธรรมดา 4 แรงม้าอยู่ที่ 120 แรงม้านะครับรถเดิมทั้งคันเช่นกันเล่มพร้อมโอนทุกคันภาษีไม่ขาดสักคันนะฮะคันนี้ก็อยู่ที่ราคา 299,000 บาทนะฮะ 299,000 บาทฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ 5 อย่างฟรีจัดส่งให้ ตัวไทเกอร์ก็ฟรีจัดส่งฟรีเปลี่ยนของเหลวเช่นกันนะครับคันนี้ 299,000 นะฮะมาคันถัดไปคันนี้เป็นพี่ใหญ่นะฮะก็จะเป็น Ford Ranger นะฮะ Wildtrak เครื่องยนต์ 3.2 Auto 4 Wheel นะฮะตัวท็อปที่สุดแพงที่สุดแล้วนะครับคันนี้ปัจจุบันราคาก็จะอยู่ที่ 359,000 บาทนะฮะ 359,000 บาท 4 Wheel ใช้งานได้ปกติระบบเกียร์ออโต้ปกติระบบเครื่องยนต์ดีไม่มีปัญหานะครับรับประกันเครื่องเกียร์เปลี่ยนของเหลวให้เช่นกัน 5 อย่างฟรีจัดส่ง 200 กิโลเมตรอยู่ที่ราคา 359,000 เล่มพร้อมโอนนะฮะมาคันถัดมานะฮะคันนี้อันนี้ลูกรักผมเลยนะฮะคันนี้ก็จะเป็น Cab 4นะฮะคันนี้เป็นตัว Cab 4เป็น Strada ปี 2545 เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะฮะมีเทอร์โบอินเตอร์มาให้เขาแต่งมาเรียบร้อยยกสูงมาให้ใส่ชุดยกอย่างดีล้อยางเป็นยางใหญ่แล้วนะครับผมนะฮะแล้วก็ชุดโช้คอะไรทุกอย่างเซ็ตตัวมาดีก็คือขับความเร็วได้ค่อนข้างดีแล้วช่วงล่างอดีคันนี้เป็น 4 wheel นะครับ พร้อมลุยนะฮะคันนี้ก็คือสีสันสวยทั้งคันภาษีไม่ขาดคันนี้อยู่ที่ราคาเหมือนเดิมนะฮะ ฟรีเปลี่ยนน้ำมันเครื่องฟรีเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ฟรีเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้ายเพลาหน้าเกียร์โฟนะครับจัดส่งให้ฟรี200 กิโลเมตรอยู่ที่ราคา 209,000 บาทนะฮะมาดูคันถัดไปคันสุดท้ายคันนี้นะครับ มาดูคันสุดท้ายคันด้านในนะครับคันด้านในดูตรงนี้ก็ได้นะฮะคันนั้นเป็น4ประตูนะฮะปี 45 เช่นกันเครื่องยนต์ 2008 ไม่มีเทอร์โบมีอินเตอร์นะครับเดิมๆเลยคันนั้นก็มีชุดแต่งล้ออะไรต่างๆนะฮะคันนั้นก็อยู่ที่ราคาเบาๆนะครับ 159,000 บาทฟรีเปลี่ยนของเหลวให้ด้วย นะ5อย่างมีน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายเพลาหน้าเกียร์โฟนะฮะแล้วก็จัดส่งให้ฟรี200 กิโลเมตรนะฮะถ้าได้ราคา159นะครับ 159,000 สนใจคันไหนก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับรถเราคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ4 wheel จะมีอยู่ที่ 1 2 3 4 5 6 4 wheel ตอนนี้เหลือ 6 คันนะฮะสนใจยังไงถ้าสภาพฤดูแบบนี้พร้อมใช้งานนะฮะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0982744279 0982744279 ID Line 0944754441 นะครับอยากดูรถตัวจริงรบกวนโทรสอบถามก่อนนะฮะดีที่สุดคือการโทรเร็วที่สุดนะฮะลองลงมาก็เป็น Line นะครับทัก Line มาที่ ID Line นะฮะติ๊กคำว่า ID Line แล้วใส่เข้าไป 0944754441 นะครับมันจะขึ้นว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นเท่านั้นนะครับผมนะฮะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ยังไงติดต่อสอบถามผมมาได้นะครับได้ตลอดเวลาอยากได้4 wheel คันไหนยังไงติดต่อมาต่อรองราคาได้หรืออยากจะให้จัดส่งถ้าไม่มีเวลาแต่ดีที่สุดในการมานะครับผมอยากให้ลูกค้ามาดูมาลองขับเองทุกคันนะฮะก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ